อยู่นะฮะเพราะว่ายังไม่มีรายงานของผู้ที่จะต้องเฝ้าระวัง หรือว่าผู้ที่ติดเชื้อไข้หวัดเม็กซิโกมาในประเทศไทยครับ ในส่วนของเครื่องเทอร์โมสแกนนี้นะครับก็มีเจ้าหน้าที่มาคอยให้บริการอยู่นะครับทั้งแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่ของทางการท่าอากาศยานครับซึ่งสนามบินนานาชาติทุกแห่งตอนนี้ยังไม่พบนะครับซึ่งทาง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับบอกว่าได้รับแจ้งจากองค์การอนามัยโลกนะครับว่าประกาศ จัดความรุนแรงสถานการณ์การแพร่ระบาดจากระดับสามเป็นระดับสี่เชื้อมีการติดต่อจากคนสู่คนแล้วก็มีการแพร่ระบาดในชุมชนอย่างต่อเนื่องครับนั่นก็เป็นมาตรการการเข้มงวดของทางกระทรวงสาธารณสุขและทางท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยด้วยนะครับซึ่งนายเสรีรัตน์ประสุตานนท์ผอ.การท่าอากาศยานสุวรรณภูมิระบุว่าทางกระทรวงสาธารณสุขประกาศยกระดับทางท่าอากาศยานสุวรรณภูมิก็เข้มงวดมากขึ้นเช่นกันครับโดยจะยกระดับการสุ่มตรวจจาก เดิมเนี่ยมีบางประเทศก็เพิ่มเป็นทุกคนทุกเที่ยวบินทุกประเทศที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยนะครับจะต้องผ่านการตรวจจากเครื่องเทอร์โมสแกนนี้ด้วยนะครับซึ่งการติดตั้งเครื่องนั้นจะมีอยู่สี่จุดด้วยกันในอาคารผู้โดยสารทั้งฝั่งตะวันตกฝั่งตะวันออกนะครับและผู้โดยสารที่เป็น connecting flight หรือว่าจะต้องมาต่อเครื่องรวมไปถึงโซนกลางโซนพรีเมียมซึ่งเป็นผู้โดยสารระดับ วี ไอ พี นะครับรวมไปถึงลูกเรือก็ต้องมีการเฝ้าระวังแล้วก็มีการตรวจด้วยเช่นกันครับ และทุกคนที่เดินทางเข้ามานะครับก็จะได้จะได้รับ บัตรใบนี้นะครับซึ่งเป็นบัตรที่แจ้งเตือนนะครับว่าถ้าเดินทางเข้ามาในประเทศไทยแล้วอยู่ในประเทศไทย สิบสี่ วันหากมีอาการไข้ตัวเหลืองตาเหลืองอุจจาระร่วงหรือว่าอาการอื่นๆหลังจากกลับจากต่างประเทศก็ให้แจ้งแพทย์ด้วยซึ่งใบนี้จะมีการแจกให้แล้วก็จะมีการบันทึกประวัติการเดินทางของผู้โดยสารด้วยนะครับตอนนี้ผมอยู่กับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับคุณวิทยาแก้วภราดัยซึ่งก็เดินทางมาที่สนามบินสุวรรณภูมิด้วยเราจะไปสอบถามถึงความคืบหน้าในการเฝ้าระวังหลังจากยกระดับเป็นระดับที่สี่แล้วเนี่ยนะครับทางกระทรวงสาธารณสุขมีมาตรการอย่างไรบ้างสวัสดีครับรัฐมนตรีครับ ครับ คณะทำงานระดับชาติที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยนะครับ ครอบคลุมหน่วยงานไหนบ้างแล้วก็ภารกิจในในตอนนี้หลังจากยกระดับขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับในการเฝ้าระวังโรคจะดำเนินการอย่างไรต่อไปครับ
คณะกรรมการระดับชาติคือเป้าหมายก็คือต้องการให้ทุกหน่วยงานในระบบราชการนะครับ ทุกดำเนินการทุกอย่างไปทิศทางเดียวกันและก็พูดภาษาเดียวกันไม่ใช่ต่างคนต่างทำที่จะทำให้เกิดความสับสนในหมู่ประชาชนนะครับเพราะคณะกรรมการชุดนี้ก็พยายามทุกรวมทุกหน่วยงาน ที่จะอยู่ในยุทธศาสตร์ของการรณรงค์เรื่องนี้นะครับ ยุทธศาสตร์ก็คือเริ่มต้นจากการป้องกัน เพราะวันนี้ในประเทศไทยเรายังไม่มีตัวเลขของผู้ป่วยอาการโรคไข้หวัดเม็กซิโกนะครับเพราะเราก็ต้องตั้งแนวป้องกัน มาตรการแนวป้องกันก็อาจจะต้องเริ่มจากกระทรวงสาธารณสุขจับมือกับ กระทรวงคมนาคมกับมือกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติในเรื่องตั้งแนวป้องกันตามแนวพรมแดนทั้งหมดนะครับ อันที่สองถ้าเกิด หลุดขึ้นมาได้เมื่อไหร่นะครับ ยุทธศาสตร์ก็ต้องไปสู่การพุ่งเข้าหาผู้ป่วยเร็วที่สุดแล้วก็รักษาเร็วที่สุด ซึ่งกระบวนการนี้ต้องเริ่มจากร่วมกันทุกหน่วยงานหมดนะครับไม่ว่าส่วนของกระทรวงศึกษาธิการที่ดูแลมหาลัยของรัฐ
ต้องไปถ่ายโอโปก่อน
บางแห่งนะครับแล้วก็ โรงพยาบาลบางแห่งอยู่นะครับไม่ว่ากระทรวงสาธารณสุขไม่ว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ว่ากระทรวงมหาดไทย
อืม
ทุก ทุกหน่วยงานที่จะเกี่ยวข้องนะครับก็จะเป็นแนวที่จะใช้ในการสแกนตรวจค้นหาคนครับแต่ณวันนี้ก็ยังเป็นการเฝ้าระวังเพื่อไม่ให้เข้ามา
อย่างนักศึกษานักเรียนตอนนี้เนี่ยบางบางประเทศถ้าเป็นผู้โดยสารที่เดินทางเข้ามาใน flight ของ เมลเบิร์น เพิร์ธที่ออสเตรเลียเนี่ยนะครับมีนักศึกษาไทยอยู่ค่อนข้างเยอะตรงนั้นเนี่ยเราเรามีการการดูแลอะไรเป็นพิเศษไหม
ผมเข้าใจว่าการประชุมบ่ายวันนี้นะครับก็กระทรวงสาธารณสุขก็จะเสนอมาตรการนะครับในการที่จะ เริ่มให้กระทรวงคมนาคมส่งสัญญาณไปยังสายการบินทุกสายการบินที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยนะครับว่าก่อนที่เครื่องบินจะแตะประเทศไทยนี่ควรจะมีการประกาศนะครับถึงผู้โดยสารทุกคน กรณีผู้โดยสารท่านใดที่มีอาการไม่สบายนะครับให้แจ้งกับพนักเจ้าพนักงาน ของสายการบินหรือผู้โดยสารท่านใดที่เดินผ่านในประเทศที่เป็นกลุ่มที่มีการแพร่ระบาดเช่นเม็กซิโกอเมริกาสี่ห้ารัฐนะครับในสเปนหรือในบางประเทศที่จะเริ่มประกาศทยอยไปนะครับก็ให้แจ้งนะครับเพื่อลงระดับข้างล่างมานี่ เราจะได้กรองผู้โดยสาร อันนี้ออกมาประเภทหนึ่งเพราะว่าบางผู้โดยสารบางคนที่เดินทางผ่านมาก็ไม่ได้มีอาการใด เราจะไปกักหรือจะตรวจเป็นกรณีพิเศษก็คงยากครับอย่างเก่งก็ตรวจอาการว่ามีการอุณหภูมิที่สูงและน่าจะเป็นหวัดหรือเปล่าแต่ถ้าไม่มีอาการซึ่งเขาอาจจะไม่เป็นอะไรเลยนะครับก็ ติดสร้างระบบการที่จะติดต่อเขาไว้ได้ว่าหลังจากออกจากสนามบินเขาจะไปที่ไหนบ้างนะครับแล้วก็ให้เบอร์ที่จะเขาติดต่อกลับมากรณีที่รู้สึกว่าต้องการมีการดูแลรักษาจากกระทรวงสาธารณสุขครับ
สุภาพสตรีที่เข้าไปตรวจอาการอยู่ที่ที่โรงพยาบาลจุฬาวันนี้มีความคืบหน้าเห็นทางแพทย์บอกว่าอาจจะทราบผลในวันในคืนเมื่อคืนนี้หรือว่าวันนี้ตอนนี้มีรายงานมายังครับ
ทราบจากจุฬานะครับเป็นการเบื้องต้นว่าสายวันนี้นะครับทางจุฬาจะเป็นผู้แถลงนะครับว่า ผู้ ที่อยู่ในข่ายที่เราเฝ้าระวังนะครับเพราะยังไม่ไม่ถึงขั้นสงสัยนะฮะเพราะว่าท่านเป็นคนที่เดินทางไปผ่านประเทศเม็กซิโกมาช่วงสั้นๆและเกิดเป็นหวัดขึ้นมาซึ่งอาจจะเป็นหวัดธรรมดาหรือเป็นหวัดที่ติดมาจากนั่นก็ได้ก็เป็นบุคคลที่เฝ้าระวังเนื่องจากท่านตื่นตัวตามข่าวที่เป็นอยู่นะครับก็ไปหาโรงพยาบาลเองแล้วก็ประสงค์ที่จะให้ ข้อเท็จจริงทั้งหมดแล้วก็ทางโรงพยาบาลก็เฝ้าระวังพอเฝ้าระวังเสร็จนี่วันนี้ถ้าจุฬาแถลงนะครับ มาตรการที่ผมฟังมาจากทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์คือวันนี้ถ้าแถลงเบื้องต้นยืนยันก็คงยืนยันได้ว่าไม่ใช่ไข้หวัดเม็กซิโก แต่กรณีที่ยังเป็นที่เคลือบแคลงนะครับ สงสัย
เออ
ก็จะพัฒนาจากการเฝ้าระวังเป็น
หวานใจ ดี ก็พอ
ผู้ป่วยที่สงสัยนะครับพอผู้ป่วยที่สงสัยนี้ก็ต้อง
เธอร้องอะไร
ได้รับการยืนยันจากห้องปฏิบัติการมากกว่าหนึ่งแห่ง ซึ่งอาจจะต้องรวมถึงการต้องส่งตัวอย่างไปที่สหรัฐอเมริกา
วัดทำ เออ
เพื่อการยืนยันที่นั่น เพราะถ้าผลการตรวจยืนยันทุกฝ่ายตรงกันแล้ว
เออแต่
ถึงจะเป็นการเป็นกลายเป็นผู้ป่วยที่ยืนยันว่าติดไข้หวัดเม็กซิกันนะฮะ ถ้าขั้นตอนนั้นหมายความทุกอย่างก็ต้องเปลี่ยนกระบวนการใหม่หมดนะ
ขอบคุณรัฐมนตรีมากนะครับ